ربنا يا ذا التجلي والجلال يا خفي اللطف يا ربنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبته أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وفوق كل ذي علم عليم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آمين. ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาตที่เคารพรักทุกท่าน บทเรียนแรกเป็นบทเรียนจากหนังสืออะนะกุญจีชุรกอของท่านเชคอับดุลกอดิรมันดิลีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ Telah berkata oleh pengarang rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain. Allahumma amin. Dan wajib atas kita memuliakan akan sekalian isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. และจำเป็นเหนือพวกเราทั้งหลาย memuliakan การให้เกียรติการยกเกียรติ mulia เกียรติ memuliakan การให้เกียรติ ยกย่อง akan sekalian isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam ต่อบรรดาสตรีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด บรรดาสตรีก็คือบรรดาภริยาของท่านนบี เพราะนั้นไอ้คำว่าสตรีเนี่ยมาจากภาษาอะไร มันก็บาลีสันสกฤตนั่นแหละภาษามลายูก็เอามาใช้เหมือนอิสตรีนะศัตรู ศัตรูศัตรูอิสตรี นะ ต้องให้เกียรติบรรดาสตรีบรรดาภริยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุมมุลมุมินีนหรือไม่ก็ตาม แต่อุมมุลมุมินีนไม่ใช่ทุกคนนะ แต่อุมมุลมุมินีนน่ะแน่นอนและต้องให้เกียรติแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าอย่างกับมาริยาอัลกิบตียาเนี่ยไม่ใช่อุมมุลมุมินีน ทำไมอ่ะเพราะเป็นนางบาทบัจจริกา แปลว่าโน่น อัลมุกาวกัสหรืออัลมุกาวกิสอุปราชของโรมันที่ปกครองประเทศอียิปต์จากเมืองอเล็กซานเดรียนะส่งมาสองคนพี่น้อง ใช่ไหมเป็นบรรณาการให้กับนบี อันนี้มันเป็นเหมือนกับนางข้าไทยมันไม่ใช่ไม่ใช่ตกแต่งไม่เหมือนกับ นะ ไม่เหมือนกับภรรยาของท่านนบีท่านหนึ่งที่อันนาจาชีเนี่ยจัดการให้จ่ายมหงมหัดให้อันไหนเขาแต่ง เห็นไหม เพราะนั้นนบีเนี่ยถ้าว่าไปแล้วก็สถานะของนบีเนี่ยก็คือกษัตริย์นั่นแหละใช่ไหม ไอ้ทางนู้นเขาก็ยกผู้หญิงมาให้สองคนคนพี่ชื่อมาริยาคนน้องชื่อซีรีน หรือชีรีน อ่าชีรีน อ่าชีรีนเนี่ยตอนหลังก็ยกให้ฮัสซันอิบนุซาบิตนะ แล้วก็คนพี่มาริยาอัลกิบตียะห์มาริยาเนี่ยก็เป็นนางข้าไทยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนบีก็ได้บุตรที่ชื่ออิบรอฮีม เห็นไหม ไอ้บุตรเนี่ยมันก็ต้องอิงกับพ่อส่วนตัวแม่เนี่ยไม่ใช่อุมมุลมุมินีนไม่ใช่ภรรยาที่ถูกตกแต่ง แต่เป็นภรรยาที่ถูกส่งมอบตัวมาเป็นบรรณาการ เข้าใจยัง อันนั้นอุมมุลมุมินีนเนี่ยโดยอิตติฟากก็คือหลังนบีวะฟาตนะทิ้งไว้เก้าคน นะเก้าคน แต่ทั้งหมดนะรู้สึกว่าถ้าที่ถูกต้องมีน้ำหนักก็คือสิบเอ็ดคน ไล่มาตั้งแต่ซิติคอดีญะห์เรื่อยไป นะ Dan haram atas umat berkahwin dengan mereka itu และเป็นที่ต้องห้ามเหนือประชาคมนี้ความจริงไอ้ฮุกกลมนี้มันก็ มันไม่มีแล้ว นะ ก็คือมันใช้บังคับในสมัยที่บรรดาภรรยาของท่านนบียังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้นะไม่มีแล้วเราก็อ่านอ่านกันเป็นอิบาดัตนั่นแหละเพราะนี่มันคือกุรอานนะ นะ และเป็นที่ต้องห้ามเหนือประชาคมนี้berkahwin dengan mereka itu ในการนิกะห์สมรสกับ พระนางเหล่านั้น mereka itu กลับไปที่ sekalian isteri Nabi ทำไมล่ะที่ห้ามฮารามเนี่ย Karena firman Allah Ta'ala เพราะพระองค์ Allah Subhanahu Wa Ta'ala ได้ทรงมีดำรัสว่า วะมา กานะละกุมอันตุซูรอซูลัลลอฮิวะลาอันตันกิฮูอัซวาจะฮูมินบะดิฮิอะบะดา Artinya หมายความว่า Dan tiada patut bagi kamu Dan tiada patut bagi kamu และไม่บังควรสำหรับพวกท่านก็แปลว่าฮารามเลยนั่นแหละ ไอ้คำว่าไม่บังควรในเนี่ยคือฮารามเลย นะ patut แปลว่าเหมาะสมหรือบังควร และไม่บังควรสำหรับพวกท่าน Bahwa mencakiti kamu akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam การที่พวกท่าน bahwa อันมัสดารียะการที่ กามูพวกท่านทั้งหลายเนี่ย mencakiti จะทำร้ายประทุษร้าย akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการไปทำร้ายท่านนบีเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่บังควรหรือว่าฮาราม ก็คือฮารามนั่นแหละใช่ไหมล่ะ นะ Dan tiada patut bahawa berkahwin kamu akan sekalian isterinya และไม่บังควรในนี้ก็คือฮารามเช่นเดียวกัน Bahwa berkahwin kamu การที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ย berkahwin แต่งงาน การที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยไปแต่งงาน นะไปสมรส akan sekalian isterinya บรรดาภรรยาของนบี Kemudian dari kemudian daripadanya selama-lama ภายหลังจากนบี คือไอตอนนบีอยู่เนี่ยไม่คงไม่มีใครไปแต่งหรอกผมแต่งไม่ได้อยู่แล้ว ใช่หรือเปล่าล่ะผู้หญิงมีสามีจะไปแต่งได้ไงล่ะ แต่เมื่อภรรยาเมื่อนบีได้จากไป นี่แหละอีตรงนี้แหละห้ามและมิมบะดีฮีนี่ก็คือ kemudian daripada ภายหลังจากนบีก็คือภายหลังการวะฟาตของนบี ผู้กรมนี่รวมถึงหย่าด้วยมั้ง ไม่แน่ใจในตรงนี้นะมันเป็นรายละเอียด คือถ้าหย่าไปแล้วนี่ก็ไม่ได้ ก็ไม่บังควร นะ เพราะส่วนใหญ่ไอ้คนที่ถูกนบีหย่านี่มันมีเหมือนกันหย่าแล้วไม่เราเจาะเลยนะ นะ มีอยู่คนนึง เป็นบุตรของจร บุตรของจรบุตรโจน ผู้หญิงคนนี้ก็ ส่งตัวเป็นผู้หญิงสวยนะ เอ่อไอ้วันเข้าหอนะ ก็ดันไปหลุดพูดคำว่าอาอูซุบิลลาฮิมินกะฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์จากท่าน ไปว่างั้นกับนบี ไอ้คำนี้มันใช้กับอะไรเลย อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ขอความคุ้มครองจากชัยฏอนนี่กลายเป็นขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์จากท่านนบีเคือง ให้มารับกลับไปเลย ก็กลายเป็นว่าคนคนนี้ก็อยู่ในสภาพที่เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งตาย นะก็คือกลายเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า อาภัพว่างั้นเถอะ ก็เสียใจไงปากเลยหลุดหลุดปากไป นะ แต่ว่าซิตีฮัฟซอนี่นบีเคยตอเลาะหนึ่งตอเลาะแล้วนบีรอเจาะพอมีคำสั่งญิบรีลมาบอกนะ Selama-lama ตลอดกาล นะและไม่บางคนก็คือต้องห้ามในการที่บุตรทั้งหลายนั้นจะไปสมรสกับภริยาของนบีภายหลังจากนบีตลอดกาลไม่ได้แล้วอาบาดันตลอดกาล คือหมายความว่า ถ้าสมมุติว่ายังมีภรรยานบียังมีชีวิตอยู่ในณพศนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าอยู่กับพันปีแล้วนี่จะไม่ไหวแล้วมั้ง นะ นิดนึง dan firman-Nya และดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า วะอัซวาจุฮู อุมมะฮาตุกุม Artinya ความว่า Dan sekalian isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu seperti sekalian ibu kamu. Dan sekalian isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu และบรรดาภริยาของนบีทั้งหมดนั้น หมายถึงที่ได้รับการตกแต่ง Seperti sekalian ibu kamu เสมือน บรรดาแม่แม่ของพวกท่านทั้งหลาย ibu แม่ นะ ibu แม่ เสมือนแม่ของพวกท่านทั้งหลาย ไอ้ตรงเนี้ยว่าอัซวาจูฮูอุมมะฮาตุกุมมันเป็นลักษณะสำนวนของมุบตะดาคอบัรและบรรดาภรรยาของเขาคือแม่ของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ ตัชบี ก็เรียกตัชบีบาลีกก็คือวะอุมมะเอ่อวะอัซวาจูฮูกาอุมมะฮาติกุมกาเนี่ยเขาก็เลยตักเดตไว้เลยว่าซัฟฟารตี ซัฟฟารตีเหมือนเสมือน sekalian ibu kamu คือมันไม่ใช่แม่จริงๆใช่ไหมล่ะ ใช่แม่เราจริงๆไหมล่ะไม่ใช่แต่มันเสมือน ไอ้ตัชบีตรงนี้คือเรียกตัชบีบาลีเน้นหนัก ว่าแหมมันใกล้เคียงกับแม่เหลือเกินแทบจะเป็นแม่จริงๆเลย นะไอ้ที่ว่าจะแทบจะเป็นแม่จริงๆเนี่ยตรงไหน ปาดาฮารอมนิกะห์ นี่แหละวะวะจุชบะห์มันอยู่ตรงนี้ ในการเป็นที่ต้องห้ามนิกะห์ นะ ไปนิกะห์ด้วยไม่ได้แม่เรานะเรานิกะห์ด้วยได้ไหมล่ะไม่ได้เป็นมะฮรอมใช่ไหมอาบัติด้วยมะฮรอมตัวนี้คืออาบัติแปลว่าอาบัติ ไม่ใช่อาบัตินะ อาบัติก็แปลว่าตลอดกาลมะฮรอมตัวนี้มะมะฮรอมตลอดกาล Dan pada wajib memuliakan และเหมือนแม่ในในในด้านไหนในด้านความจำเป็นที่จะต้องให้เกียรติ ต้องยกย่องเหมือนกับแม่ แล้วแม่ที่ว่าเนี่ยเป็นแม่ใครอุมมุลมุมีนีนแม่ของบรรดาศรัทธาชนชายชาย ไม่ได้เป็นแม่ของบรรดาศรัทธาชนหญิงนะแม่ของบรรดาศรัทธาชนชาย เมื่อเป็นแม่ของบรรดาศรัทธาชนชายแล้วก็เหมือนโตะ เห็นไหม เหมือนโตะไหม โตะก็คือใครล่ะ โต๊ะย่าน่ะ อะแม่ของพ่อสิลูกสาวน่ะอ้างนสับกับใครล่ะกับพ่อใช่ไหมล่ะ การนั้นเวลาพูดพูดถึงผู้ชายอย่างเดียวถ้าไปบอกเป็นแม่ของบรรดามุมินาตมันก็ไม่ใช่สิมันก็ย่ามันก็โต๊ะนู่นดิ ไม่ใช่โต๊ะวังเหมือนกันเถอะ ไม่ใช่โต๊ะวัง นะ อ่าเป็นโต๊ะอะไรล่ะเราเราเรียกกันบางทีแยกกับโต๊ะกะกีนี่คือปู่กับย่านะ โต๊ะกะแช อันนี้คือ ตากับยาย เวลาอ้างกันจริงๆนะมันอ้างตรงไหนอ้างอีตัววังนี่ใช่ไหมอ้างวังน่ะนะ คือคือแม่ของพ่อ ใช่ไหม Tiada pada harus khulwah dan memandang นะมิใช่มิใช่เป็นแม่ pada harus ในการอนุญาตคุลวะให้อยู่สองต่อสองหรืออยู่ในที่ลับตาคนเหมาะเราเนี่ยเราจะนอนอยู่กับเหมาะเราในห้องมันจะเป็นอะไรแหละเหมาะเรา ไม่ใช่แค่นอนเฉยๆเด็ดหนุนตักเหมาะอีกต่างหาก เห็นไหมแล้วนอนกอดเหมาะเราได้ไหมล่ะ ทำไมมันจะไม่ได้ก็เหมาะเรา เห็นไหม อืม ด้านเมื่อมันดัง และการมอง มันนั่ง เมื่อมันดังก็คือเมื่อเลฮัดนั่นแหละไอการจะไปมองจะไปดูเนี่ยไม่ได้อย่างกับเหมาะเรานี่เป็นไรแหละเหมาะเราเนี่ยเอารอของเหมาะเราคืออะไร เหนือสะดือ ก็เลยหัวเข่านะเอารอดเนี่ยเหมือนกับผู้ชายนั่นแหละเหมาะเราอ่ะ เห็นป่ะ เอาแล้วก็เหมาะเราอ้าวอ้าวเหนือสะดือเหนือสะดือ ก็คือเลยสะดือ ระหว่างสะดือกับหัวเข่า มันแปลว่ารวมสะดือไปด้วยจริงๆนะเอารอดเนี่ยตัวสะดือใช่ป่ะไม่ใช่ ในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยก็คือมาไบนัสซุรเราะห์วัลวัรรุกบะสิ่งที่อยู่ระหว่างระหว่างคำว่าระหว่างเนี่ย มันไม่ได้รวมสะดือกับหัวเข่าไปด้วย แต่ที่ต้องนับสะดือว่าเป็นเอาเราะห์เพราะอะไร เพราะถ้าไม่รวมสะดือไปด้วยนะเอาเราะห์เปิดแง่แง่ ถ้าไม่รวมหัวเข่าไปด้วยเอาเราะห์เปิดแง่แง่ นะจริงๆนะถามว่าตัวสะดือหัวเข่าเนี่ยใช่เอาเราะห์ไหมไม่ใช่ สิ่งที่อยู่ระหว่างสะดือและหัวเข่า แต่รวมเอาสะดือแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไปด้วยหัวเข่าด้วยเพราะอะไร เผื่อไว้ นะไอ้เรื่องวาญิบจำเป็นจะต้องปกปิดมันจะไม่สมบูรณ์ยกเว้นจะต้องปกปิดมันมันก็กลายเป็นเรื่องวาญิบไปด้วยเรื่องมาลายะติมมุลวาญิบุอิลลาบิฟะฮุวาญิบุนนี่กออิดะห์เขาว่าไว้ เพราะนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าบรรดาภริยานบีเนี่ยเป็นเหมาะเราแล้วเราก็จะไปอยู่สองต่อสองกับท่านเหล่านั้นได้หรือไปมองได้ไม่ใช่ อยู่หลังฮิญาบก็คือต้องอยู่หลังฉาก นะ Dan bermula mereka itu Khadijah bintu Khuwailidin dan Aisyah bintu Abu Bakar dan Hafsah bintu Umar dan Zainab bintu Jahshin dan Saudah bintu Zam'ah dan Safiyah bintu Huyai. Huyai นี่ต้องมียาสองตัว Dan Ummu Salamah Hindun bintu Suhail dan Ramlah bintu Abi Sufyan dan Juwairiyah bintul Harith dan Maimunah bintul Harith. Dan bermula mereka itu dan istinafiah ขึ้นใหม่ Bermula mereka itu พระนางเหล่านั้น mereka itu กลับไปที่บรรดา sekalian isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam บรรดาภริยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นอุมมะฮาตุลมุมินีน พระนางเหล่านั้นได้แก่ใครอ่ะ คอดีญะห์บินตุคุวัยลีดินท่านหญิงคอดีญะห์บินตุคุวัยลิด ซึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สมรสกับท่านหญิง ท่านหญิงเนี่ยอายุมากกว่า แต่จำไม่ผิดห่างกันสิบห้าปี นะคือนบีอายุยี่สิบห้า ท่านหญิงก็แก่กว่า แล้วก็บุตรของท่านหญิงทั้งหมดนี่ นะ ที่ท่านหญิงให้กำเนิดแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย คือทั้งหมด ทั้งชายและหญิง ก็ มีชีวิตอยู่ หลังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงท่านเดียวก็คือท่านหญิงฟาติมะห์อัซซะฮรารอฎิยัลลอฮุอันฮา ส่วนบุตรชายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกท่านหนึ่งอันนั้นเกิดจากท่านหญิงมาริยาอัลกิบตียะห์นะมาริยาบุตรของซัมอูน ซึ่งเป็นชาวอียิปต์ ให้กำเนิดท่านอิบราฮิมซึ่งก็เสียชีวิตอายุได้ประมาณสักขวบครึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยแต่งงานกับหญิงใดเลยในขณะที่ครองครองคู่กับท่านหญิงคอดีญะห์บินตุคุวัยลิดนะ ดานาอิชาบินตุอบูบากัรแล้วก็ท่านหญิงอาอิชาบุตรีของท่านอบูบากัร สองท่านเนี่ย ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุด ความประเสริฐของแต่ละท่าน นักวิชาการก็มีความเห็นต่างกันบ้างก็บอกท่านหญิงคอดีญะห์บินตุคุวัยลิดนั้นประเสริฐกว่า บ้างก็บอกว่าท่านหญิงอาอิชะห์บินตุอบูบะกัรนี่ประเสริฐกว่าซึ่งความเป็นจริงแล้ว ต้องแบ่งกันไปคนละครึ่ง คือถ้าถามว่าในช่วงต้นอิสลามเนี่ย แน่นอนภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะนั้นก็คือท่านหญิงคอดีญะห์บินตุคุวัยลิด ไม่มีใคร ได้รับฟอดีละห์ความประเสริฐเท่ากับท่านหญิง แต่ถ้า นะความประเสริฐ ใน ช่วงหลัง หลังจากที่ที่ท่านหญิงคอดีญะห์ได้เสียชีวิตไปแล้ว เรื่อยไปจนกระทั่งหลังการวะฟาตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านหญิงคอดีเอ่อท่านหญิงอาอิชะห์ นะบุตรีของท่านอบูบะกัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา คือมีความดี คนละด้าน นะไม่ใช่ประเด็นที่จะเอามาถกเถียงกัน ด้านฮัฟซะห์บินตุอุมัรและท่านหญิงฮัฟซะห์บินตุอุมัร นะเป็นบุตรีของท่านอุมัร ดังนั้นท่านอบูบะกัรและท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาก็คือพ่อตา อ่า ใช่ดิ นะพ่อตาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้านไซนับบินตุญะฮชินท่านหญิงไซนับบินตุญะฮชินซึ่งเป็น สตรีที่มีความใกล้ชิดในด้านเชื้อสายกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุด อดีตก็เป็นภรรยาของท่านเซด อิบนุ อาริซะห์ นะ ต่อมาเซดก็หย่า และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สมรสกับท่านหญิง ไซนับบินตุญะฮชินซึ่งการสมรสนั้นเป็นการประทานอัลกุรอานลงมา ท่านหญิงซาดาบินตุซัมอะห์ ท่านหญิงซาดานี่ สูงอายุแล้วตอน สมรสกับท่านนบีนี่ แล้วก็ ท่านนบีก็เห็นว่า สภาพร่างกายนี่แกลุกเดินเหินไม่ค่อยไหว ลูกก็เยอะนบีก็จะจะหย่าให้ ท่านหญิงก็ร้องไห้บอกว่า ให้คงความเป็นอุมมุลมุมินีนะวะ มันเป็นความประเสริฐใช่ไหม ส่วนเวรไอ้เรื่องพนันนะฉันก็ไม่ได้อยากอะไรแล้วฉันไม่มายุ่งกับมันแล้ว ฉันยกเวรของฉันให้กับอาอิชะห์ นะนี่ท่านหญิงซาดาบินตุซัมอะห์ ท่านหญิงซอฟียะบินตุฮุยัย ท่านหญิงซอฟียะห์นี่ เป็นเดิมเป็นกิตาบียะห์ นะ ก็คืออยู่ในตระกูลของชาวยิว บานูอันนดีรถ้าจำไม่ผิด นะ ทีนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เมื่อ รบศึกชนะพวก บานูนดีรเนี่ย ท่านหญิงซอฟียะห์นี่ก็ตกเป็นส่วนของ เฉลยศึกของท่านฮัสซานอิบนุซาบิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ ถ่ายตัวนางนะด้วยกับอูฐ แล้วก็ สมรสกับท่านหญิง ดังนั้นท่านหญิงนี่จึงบอกว่า บรรพบุรุษของท่านหญิงก็คือ นบียะกูบอะลัยฮิสสลาม นะนบียะกูบอะลัยฮิสสลามนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ท่านสืบตระกูลมาจาก สายตระกูลของนบีฮารูนนบีฮารูนนบีฮารูนเนี่ยก็เป็นบุตรของอิมรอนนบีมูซาก็เป็นบุตรของอิมรอน สืบเชื้อสายมาจากลาวีลาวีก็เป็นบุตรของนบียะกูบ ภรรยาของสามีของท่านหญิงก็คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์ มีชื่อจริงว่าฮินดนบินตุสุฮัยล ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์นี่ก็มีสามีแล้วก็สามีก็เสียชีวิต แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สมรสกับท่านหญิง ท่านหญิงรอมละห์บินตุอบีซุฟยาน ก็เป็นบุตรีของอบูซุฟยานอบูซุฟยานก็ศักดิ์เป็นไรล่ะพ่อตานบี อ่ะ คือท่านหญิงนี่อพยพไปที่เมืองฮับชะห์ นะ แล้วสามีของท่านหญิงนี่ ตกมุรตัด ไปด้วยกันนั่นแหละแล้วไปตกมุรตัดก็คือไปเปลี่ยนศาสนาเป็นคริสต์แล้วก็เสียชีวิตที่โน่นนบีรู้นบีจึงมีสารไปถึง นะจาชี ซึ่งเป็นกษัตริย์ของฮับชะห์ก็คือเอธิโอเปีย นะจาชีก็ดำเนินการในเรื่องการ จัดแจงมหัรให้ หลังจากนั้นท่านหญิงก็เดินทางสู่นครมะดีนะห์ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเชื้อสายของท่านหญิงนี่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเป็นกุรชียะห์ ถัดมาก็คือท่านหญิงจุวัยรียะห์บินตุลฮาริส ท่านหญิงจุวัยรียะห์เนี่ยอายุน้อย หมายความว่าเสียชีวิตไป ในช่วงที่ เรียกว่าไปคนแรกเลยแหละในบรรดาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากท่านหญิงคอดีญะห์ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านหญิงไมมูนะห์บินตุลฮาริส นะ ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สมรสกับท่านหญิง ที่ ตำบลเซริฟ บางที่บางคือไปตรวจดูเนี่ย บางอันเขาก็เขียนซารอฟบางอันก็เขียนซาริฟ แล้วก็ คือหลังการประกอบพิธีอุมเราะห์ถ้าจำไม่ผิด นะอุมเราะห์กอฎอ แล้วก็ เข้าห้องหอกับท่านหญิงที่ผูกกระโจมที่ตำบลซาริฟ แล้วนบีก็กล่าวกับท่านหญิงว่าท่านหญิงเนี่ยจะไม่ได้ตายที่นครมักกะฮ์ เพราะนั้นในช่วงที่ท่านหญิงเจ็บก็มีคน นะท่านหญิงก็บอกว่าให้คนนี่หามท่านหญิงไปที่ซาริฟ แล้วท่านหญิงก็ไปเสียชีวิตที่นั่น ตามที่นบีบอก นะ อ่ะดูซิทั้งหมดกี่คนคอดีญะห์ อาอิชะห์ ฮัฟซะห์ ไซนับ ซาดะห์ ซอฟียะห์ อุมมุซาลามะห์ รอมละห์ จุวัยรียะห์ ไมมูนะห์ในนี้สิบคนจริงๆแล้วมันสิบเอ็ดคน อ่าไม่ได้เช็คมาก่อนด้วย สิบเอ็ดคนจริงๆนะคือสิบเอ็ดคนและนบีก็เสียชีวิตไปโดย นะทิ้งไว้เบื้องหลังเนี่ยเก้าคน เก้าคน คือจริงๆทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคน ไอ้ตอนนบีวะฟาตเนี่ยเหลืออยู่เก้าคน นะ เอ๊ะมันขาดใครไปเดี๋ยวไปดูคราวหน้าไปดูมาให้ นะ ในปริสัยมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ อะ ในนี้มันเท่าไหร่กี่คน สิบใช่ไหมล่ะ อืมได้สิบคน ขาดใครนะ มาริยาไม่เป็นอุมมะฮาตุลมุมินีน มาริยาเป็นนางข้าไทย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวนะ ถ้าไม่ลืมนะ แต่แน่ก็คือว่าบุคคลที่เป็นอุมมะฮาตุลมุมินิน ก็คือบรรดาผู้ที่เป็นภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มี อยู่คนหนึ่งที่ถกเถียงกันก็คือรอยฮานะห์บุตรของซัมอูน ว่ารอยฮานะห์นี่ ได้รับการปลดปล่อยเป็นไทยหรือว่าท่านนบีนั้น นะได้อยู่กินกับท่านหญิงเนี่ยโดยถือเอาเป็นเฉลย ก็คือเป็นทาส เป็นนางข้าทาส นะก็เถียงกันนักวิชาการก็มีความเห็นต่างกัน แต่โดยสรุปก็คืออันนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลายนั้นก็จะต้องนะ ให้เกียรติ เพราะว่าอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั้นถือว่าบรรดาภริยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคืออะห์ลุลเบตเช่นเดียวกัน นะ วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม